สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีเพื่อจุกูจุคนเนาะมื้อนีเนปป้เฮ็ดหยังสะแปรียงเฮ็ดหยังเลยมือหนีกัสิมา,า,ป,าปูบอลที่เป็นหอกที่ซองเนาะปูบ่นอนี่น้องอปีแล้วนี่แม่นปูให้แม่น้องเมฆปีนี้สิมาเจออโอนน้อยอีกพี่น้องมาเดินพากัน ให้พับแปลงปูกบอนนอนให้พี่น้องเพื่อนให้เป็นผัวเดียวเมียเดียวแล้วให้เพื่อนปูกให้เด้อพี่น้องเด้อปีกลายนี่ปูกให้เอออ้นง่ายปีนี้ปูกให้อ้นน้อยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวปีหน้าจะคีบปูให้เพื่งเดี๋ยวรอติดตามพี่น้องภาพบุบบอทำสีย่างเดียวสีมุนกองหลังให้เบิ่งเด้อจ้าปีนี้แปลงเพ่นกำลังทำการปูกเ้ออาซาลองกับซาลุกสบายดีพี่น้องกำลังเห็ดเห็ผมอันนี้ค่ะกำลังเห็ดผมด้วพี่น้องเด้อะซาลุกกับซาล้อม มาแต่งกําลังทําการปูที่นอนให้เา่ีรานี่นุก่าอันนี้ครับสุดแสนหกสิบหาพันเบาทขึ้นตะเกียแสนหาเงินบาทขึ้นหรือเป่าผ่าปูเหรอยู่ในห้องนอนในถงั้นในห้องพีผ่าห่มม้อนใจกปอยู่นตัวนี้มอนโมไปอยู่หน บัดเฮาเมื่อเฮาก็ฮุบเมื่อพี่น้องมาปูอยู่ห้องเฮาต่อเนาะพี่น้องเนาะสีชมพูพี่น้องไอ้หวานแววเออสามคืนแน่สามคืนนอนให้มันนั้นเนี่ยมีครบสามคืนมีครบพี่น้องเอ้ผ้าปูบบอลโฉบมอนตัว มอป่ขางดบบรามีดอกมอปูขางองั้นเอาไปปูอยู่พละเซโนพลาพี่น้องอ้อันนั้นทุบเเลยเนาะทุกกาบเลยน่นเอาไปเปนเทียนอันนี้บ่มีไซอยที่ปูบนนอนมีแต่สะแปงเห็ดเองมัดเนาะไอเออเออบ่ให้ไซอพี่น้องสะแปง่นปูผูดี้าผลเนาะพุงเม่ใ น้องเมฆก็หายพี่น้องห้องแบบนี้ละพี่น้องเอ้ยห้องปกติแล้วมันจะเป็นสนามฟองห่ะมันหนาใหญ่เลยแต่ว่าสนาันนี้แล้วมันพอสมงเกตแล้วมันมามอสพวกพุดมันมันยอดกันซอฟต์มันยอดกันนิดข้าในเลยนิดล่งพื้นเลยมามอสพวกพุทธเออเนี่ยพุทธเาลดก็ได้อันนี้ละมันเป็นพวกพุทเลยจ้ะพวกพุทเตียงที่นอนอยู่พุ่นะพกพุทอยู่เซโนนะพวกพุท บอกว่าเวลาเอาเมื่อเซโนเขาก็เอาเมื่อนั่นี่น้องเอาเมื่อปูเอามาเมื่อสองอันนะซื้อละไม่ไป้งเกือสองอันป้าให้เดี๋ยวสิพอวันบอกพ่ออีกพ่อสองอันไปะซื้อละไม่เนยหรือว่าเอาในมุ้งก็ได้มุ้งกุกค่ะหนูเอาไปก็ได้นะท่านี่ก็เสิร์ฟสวยกัน แปลงจะปูานอนให้็นะีหนาเนี่ยิปูไเด้เาปูให้ลูกสาวบ่เนาะเ้าลวงลูกสาวแม่ก็ไปปูแล้เบเดี๋ยวลูกสาว่ปูปูบาเออเลูกสาวก็ให้เราเจ้าลูกสาวสาวสิ่ไดไม่ดรปูให้แท้เาะ แล้วแล้ยค่ะเขาพอจะเภาออกว่ะน้อยตะก้อนน้องเมฆจะหาพี่น้อยหายทางตะบ่าวมาคุณก่อนปล่อยที่ออกไปสวัสดีพี่น้องโอเคะข้ามาพี่น้องตะบ่าวตอนนี้เด้อจ้ำแล้วจ้ำเหล่าจ้ำยังอะไรเมื่อวานนี่หาใต้ทุกใต้เทียนแหละบอกเราบอก รบเล็ครอบเล็ครอบรบ้อกีสองห้อระบอนมารพอลเนวันนี้พ่อของอ้นนี่เด้อห้อ้อ้นะวาวบ้กพ่อเราเสียเลยวเออเาจะมีอ่ะจไปว่าวเาอวนพ่อจะา่า โได้ถือือได้เอาถืออ้ามาบได้กินน้ำมูเรามา Nam เาไปกินน้ำมูล้วก็ทั่วดองบได้กินเบิรตดอืม่ได้กินแ่้วมาม่สีห่อได้หมม่สีห่อโม่สีห่อม่ดีกัเจ้ามาก็โอเคเลยดีม่อบันเต้ำคั่มเลยมาดูมาดูน้ค่ม หรือว่าถามเมื่อใสยูเชโน่เขาบอกนนี้ฮะใสตัวนี้เลยจบเชนเยศบสะนเยนี่อันนึ่งใชมันมีแล้วโนี่มาลองเแสงหาเข็มคับปะดอกไม้ดอกไล่ดอกงานอันหนึ่ง สแปงพันปูให้กับครอบมุกขอบใจหลายเด้อสแปงเด้อ,อเจ้ากระไรเป็นพัวมีเดียวเมียเดียวไปตลอดคือการเจ้ากระคอให้เจริญรุ่งเรืองต่อต่อไปเลยให้ให้น้องให้นุ่งในเพืออ่อนพาใส่คือเก้าอันนี้ต่ความสุขความเจริญเฮงเฮงรวยรวยปังปังเด้อจะไปอาศัยใครอลวะเดี๋ยวเช้าวันนี้ ก้อยกับพี่โน้กกับสิหานสิหางเงินหานเดี๋ยวไปอยู่เซโนโอเอหลินต่อไปขังนะสะอนโอ้ยดีเฮงดีใจแล้วเนาะสออะแปงพี่ผู้ไปอยู่ไกล์สแปงพคนผู้ไปอยู่วันนอนให้พี่น้องแล้วคนอยู่วันนอนเอาเงินในนี่หนนแลหละพี่น้องแล้วคนเห็ุแห่สำเร็จเนาะพี่น้อง บอกเออฮะเอาแล้วนะคะดอกไม้สามไม้ด้านไหนวะดอกไม้น้ำบอกเราเรียนไปกัาหัวใจ่ายเลยดอกดอกเืองฮะกับเงินอันนี้เงินได้แรงเงินกับพี่น้องพี่ชายสแปงใหญ่ให้เลยเจ้าดอกไม้น้ำเนาะมาให้เพื่อนเนาะ พานี่ยังโแลวอที่น้องเสริมชวนขายไตัวเปลให้ดอกหอมเออเอาไพ่ไเอา้แน่ขาบประแบนไมอย่างออสแปงคนจัดให้ได้วี่น้องเลยอ่าเสือเกียดูเก็จโดยเย็นวัาวเลยาไปสามมันนมัน เม่สาวนีแล้วพาไปแตกตามท้านค้าดิก็ไ,ได้สนี้แหะบปหมีนม่นีและไปแตกกับบมีเราไหมเราบผมไปแตกไว้ตะวนันในวันเวียกหลายแ,แตกอับตะแขกแล,กแล้วคำเงิน,งนเพิเ่แลกเปลี่ยนเงนตรากระได้ เไปซาวไปซิบปนกันก็ได้นอนๆเนาะซาวยิบซาวยิบเดี๋ยวสิบมาเอื่อมาเอื่อเนี่ก็เพื่อนหลังนั้นกับพี่งานนี่ไปไปซอยเวียกเขาอีกเลยอาบุญแจกมันไม่เท่าอีกน้อยเลยไม่เท่าทั้งแม่เท่าเลยเลยแบบ ดอกไม้ไส้บ้านี้พี่น้องไงบ้านี้ก็สิต๊บแต่งดอกไม้ไส้เนาะพี่น้องเนาะได้แล้วพี่น้องตบแต่งดอกไม้ไส้เฮ็ดตาเจ้าปะบ้านี้เฮ็ดเพื่อนมาแล้วไหมเพื่อนสับแปงเพื่อกำลังจัดเรียงดอกไม้เด้อจ้าพี่น้องาาเมี อ่าน uh uh> ั่นๆโดคู่ล่ะสิเณอแกะแล้วนั้นโฮยเอาเนาะอืมคือว่าเอาอันนี้านันก็เจ้าสาวนะออบอันนี้ใส่นําบ่เาเนาะเราเลี้ยงจังบใส่นก็ได้คือกันอันนั้นแปลงแเียให้เจ้าสาวด้จ้าพี่น้อง เออเอาลงเนี่ยกี่ส่ขอนะน้องเอองบ้กายชิมูกทให้เข้ามาเนะงานเล้วเอาอยู่เข้าไปรัดเอาอยู่เรามาหอดแล้วนะเ็หมาะ แพบี่อพอนกันดเดยนอนไใสัวนะเสกมมอยู่เด้แพีตัวหนึ่งไน้คืองามงามเลยจะรอจำสีหาไหตัวไหนสีเขียวนั่นแหละืออม่ได้ยงแพี่อ่อแพบียอ่อนห่วยเลยตอนนี้แล้ว ซาแปงเพื่อนกำลังทำพิธีโรยดอกไม้จ้า<ห>พี่น้องทำพิธีทำพิธีโรยดอกไม้ทอดคันดอขคันดอโรโยดอกไม้เอาพิธีเลยแล้วกับพิธีข้าวหอมหอดจ้าหน่อยใส่ละลาบโรยซาแปงจะงามใสยย่จนเต็มให้เลยดอกกุหลาบนะด,ดอกไม้เอยดอกดาวเรืองลูกเรืองลูมาเลยบอาใส่เป็นดอกก็ได้ไงน,นะด,ดอใส่เป็นดอกต้องเอาการน้อกนั่นแหละเออแล้วเด้๋จ้าพี่น้อง งานมึงคลิปนี้กัสิได้ล่าป่าล่าลุงน้อพี่ลน้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์จองคู่สาวผุ้ชายเด้อขอบคุณ่อแพงฝากกนแม่ฝากแม่สาวนอนผ้าแซบนองผ้าแซ่บสาวแพงผ้าเพิ่นเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้องบ๊ายบาย